ข้าวต้มมัดค่ะข้าวต้มมัดนะ ที่ใช้ในงานพิธีต่างๆของ ภูมิภาคอีสานนะคะ บางหมู่บ้าน บางหมู่บ้านก็อาจจะทำไม่ใช่แบบนี้แต่หมู่บ้านนี้ทำประมาณนี้นะคะ ใช้มาตั้งแต่ดั้งเดิมเมื่อหลายสิบปีก่อนนะคะ ส่วนผสมก็จะเป็นข้าวเหนียวกับกล้วยนะคะห่อแล้วก็นำไปต้ม พอต้มสุกแล้วเมื่อเขาจะเอาไปใช้ในงานพิธีก็ เอามาตัดแต่งประมาณนี้นะคะ ตัดแต่งให้ มีรูปทรงที่สวยงามนะคะ ก็เอาไปใช้ใน พิธีต่างๆของ คนในหมู่บ้านนะคะอันนี้ของภาคอีสานดั้งเดิมนะคะสำหรับ ข้าวต้มมัดนะคะ ไม่มีส่วนผสมอื่นนอกจากกล้วยกับข้าวเพื่อได้เก็บไว้ใช้ได้หลายวันนะคะสามวันขึ้นไป เนาะอันนี้ก็เป็นประเพณีดั้งเดิมนะคะ เรียบร้อยสำหรับไว้บริโภค แล้วก็ทำขนมหัวหงอกนะคะแต่นี้เรา ก็จะมากินเปล่าๆปราศจากน้ำตาลค่ะมีความหวานจากกล้วยเท่านั้นเองนะคะ สวัสดีค่ะ ร้านตัดเสื้อเมย์ วันนี้มาทำ ข้าวต้ม แต่งให้สวย ก็เป็นข้าวต้มที่ บ้านต่างจังหวัดนะ แต่อันนี้เมย์มามาทดลองทำที่กรุงเทพเนาะ ก็ส่วนผสมก็จะมีข้าวและกล้วยน้ำว้าเท่านั้น ก็เอาใบตองมาห่อ ก็ผูกติดกันสองกีบแล้วก็เอาลงไปต้มนะคะจริงๆเมย์ทำขั้นตอนไว้ทุกอย่างแล้วแต่ วิดีโอที่เมย์ถ่ายไว้มันถูกลบไปหมดเมย์ก็เลยเหลือแต่ตอนนี้นะคะแล้วก็รายละเอียดตอนต่อไปที่เมย์จะทำนะคะอันนี้เป็นข้าวต้มที่ใช้ในงานประเพณีนะคะงานประเพณีของคนอีสานนะคะ เขาก็จะเอา อันนี้นะคะตัดแต่งให้สวยงามอย่างนี้นะคะ เวลาที่เขาจะเอาไป งานพิธีต่างๆนะคะก็จะประมาณนี้อันนี้ของบ้านเมย์นะคะหลุดร่วงสุกบ้างไม่สุก นะคะอันนี้ก็ยังไม่ได้อยู่อีกนะ ก็ก็จะเอาไปประมาณนี้นะคะตัดแต่งให้สวยงามก็จะไม่ได้อีกอันนี้ไม่สวย เมย์ทำไว้ตั้งแต่ตอนแรกมันสวยๆอยู่ตอนนี้อ่าริมมันหงิกหมดแล้วนะคะเนื่องจากถ่ายทำไปหลายรอบ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะหน้าตาเขาก็จะถือใส่จานไปประมาณนี้นะคะ เวลาที่เอาไปร่วมงานเนาะที่บ้านก็จะทำประมาณนี้ งานบุญต่างๆนะคะอันนั้นเป็นงานบุญต่างๆก็ตกแต่งให้มันสวยประมาณนี้นะคะอันนี้สาธิตเฉยๆนะคะ ส่วนที่เหลือจากนี้ ก็จะไปทำขนมหัวหงอกเราเรียกว่าเป็นขนมหัวหงอกนะคะ ก็จะ ปอกเปลือกออกแล้วก็สับเป็นท่อนเอ่อหั่นเป็นท่อนๆนะคะส่วนผสมที่ ขั้นตอนถัดไปก็จะเป็นมะพร้าวทึนทึกนะคะมะพร้าวที่บ้านก็ใช้มะพร้าวทึนทึกแล้วก็น้ำตาล จะใช้น้ำตาลทรายแดงก็ได้หรือน้ำตาลปี๊บที่เอามาโขดนะคะแล้วก็ ชงเข้าไปอันนี้เป็นประเพณีทางบ้านเรานะคะหลังจากนั้นก็ไปจัดจานสวยๆก็รับประทานได้ก็เสร็จขั้นตอนการทำข้าวต้ม ข้าวต้มทางภาคอีสานนะคะที่ใช้ในงานพิธีหรือว่าทำเป็นขนมกินเมื่อสมัยก่อนนะคะที่นานมาแล้วเนาะก็จะเป็นขนมแบบนี้ที่เราไม่ใส่ส่วนผสมอื่นลงไปเพื่อจะเก็บไว้ได้สัก สามสี่ วันนะคะถ้าเป็นสมัยก่อนที่สมัยนู้นที่ไม่มีตู้เย็นนะคะอันนี้ก็ในสมัยนี้ก็มีวิธีเก็บรักษาที่ง่ายขึ้นก็ไม่จำเป็นต้องจะใส่ส่วนผสมอะไรลงไปก็ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่เข้ามาฟังการทำข้าวต้มมัดของเมย์นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เมย์ด้วยนะคะ